สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนรับปีก Genshin ฟรีนะครับผมขั้นแรกให้เข้ามาที่เว็บ True id แล้วก็ไปที่แพ็กเกจของฉันนะครับผม แล้วก็จากนั้นให้หาคำว่า Prime video นะครับผมให้กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง แล้วจากนั้นก็กดแบบชำระเงินตามปกติได้เลยครับ หากผ่านซิมหรือว่าอะไรแต่รายการนี้ไม่มีการเก็บเงินนะครับผมจะเก็บเงินหลังจากเดือนที่สี่ไปแล้วก็ฟรีสามเดือนนะครับผม ถ้ามายกเลิกก็ไม่เสียเงินสักบาทเดียวครับผม ก็ให้กรอก โอ ที พี ที่ว่าส่งไปในเบอร์มือถือนะครับผมเพื่อยืนยัน จากนั้นก็อ่านแล้วก็กดไปครับผม แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งแล้วก็กดโอเคครับผม ก็แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสรรพในการซื้อ Prime อ่ารับ Prime video ฟรีนะครับผม แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งครับผม ให้กดไปที่สมัคร Prime video นะครับผม กดไปแล้วครับผม แล้วก็ใส่ข้อมูลตามปกติเดียว ชื่อเล่น เบอร์โทรศัพท์ รหัสผ่านนะครับผม หลังจากนั้นใส่เสร็จแล้วนะครับผม ก็รอสักครู่นะครับ ให้กดไปที่ ให้เข้าไปที่เว็บ Prime Gaming นะครับผม ก็ตามในคลิปที่ผมได้ทำไว้เลยครับ นี่ครับ เว็บแรกเข้าไปแล้วครับผม แล้วก็ให้กดล็อกอินคำว่า Sign in ขวามือครับเดี๋ยวผมกดไป แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์กับรหัสผ่านเมื่อกี้ที่เราสมัครไว้นะครับผม จากนั้นให้เลื่อนลงมาผมจะเห็นแถบค้นหา ให้ค้นหาเกมไปว่า Genshin ครับผม อ่า ผมลืมเปลี่ยนภาษาเนี่ยครับผม Genshin แล้วก็ไปครับผมจะมีแบนเนอร์ขึ้นมา แล้วกด get in game ครับผม ก็ถ้าว่าถามว่าได้ปีกตอนไหนได้ตอนหนึ่งอ่ามิถุนายนครับผมต้องออกโค้ดสี่ครั้งนะครับผมถึงจะได้รับปีกได้พร้อมกันวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ ก็รอสักครู่ครับผม แล้วกด get in game อีกรอบหนึ่งครับผม แล้วหลังจากนั้นเราจะได้โค้ดมาให้ copy โค้ดแล้วก็เข้าไปที่เกม Genshin เลยครับผม ครับหลังจากเข้ามาที่เกม Genshin แล้วผมให้กดไปที่ตั้งค่าครับผม จากนั้นกดบัญชีครับ แล้วก็อันที่สองครับรหัสแรกรับ แล้วก็กดวางเลยครับ แล้วกดแลกรับไปเลยครับผม กดยืนยันครับ แล้วก็ออกมาหน้าหลักครับ เนี่ยจดหมายมาแล้วครับ ให้กดไปที่จดหมายครับผม เนี่ย แล้วกดรับทั้งหมดเลยครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับผม